กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมามีสรุปผลบั้งไฟบ้านส้มป่อยนะครับ ตำบลค้อทองนะครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 16 กันยายน 2567 นะ บั้งไฟขนาดท่อ 2 ท่อ 3 นะครับ บั้งไฟท่อ 3 นี่คือบั้งไฟหมื่นนะครับ สรุปผลบางส่วนนะครับ บ่แม่นทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ หากผู้ใดไปเชียร์บั้งไฟน้อย สิได้ฮู้ว่าบั้งไฟของผู้ใดได้เรทประมาณเท่าใดนะครับผม มาเบิ่งคร่าวๆ ละกันนะครับผม บั้งที่ 1 ครับ หนุ่ม กทม. นะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ หรือว่าท่อ 2 นั่นเอง 220 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 เทพสิงขรนะครับ ขนาดท่อ 2 นิ้วนะครับ 215 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 ส.ราชวงศ์ครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 235 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 4 หนุ่มป้าป่านะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน สี่บั้งรวดนะครับ บั้งที่ 5 ครับ หนุ่ม กทม. นะครับ ขนาด 2 นิ้ว อีกบั้งหนึ่งนะครับ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ แอดเทวดานะครับ อ้ายแอดไปเองเลยนะครับผม ขนาดท่อ 3 หรือบั้งไฟหมื่นนั่นเองนะครับ 425 คะแนนผ่านนะครับ ลุงหลอดได้ไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่นะครับผม บั้งนี้นะครับ ที่รี่เลยนะครับผม เบาได้ขวางได้ เมฟดี 425 หวานเจี๊ยบนะครับผม สุดยอดมากๆ นะครับผม ผู้ใดอยากเห็นการลีลาการขึ้นบั้งไฟหมื่นขนาดท่อ 3 ของแอดเทวดา กลับไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังของลุงหลอดได้เลยนะครับ ในวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับผม บั้งที่ 7 นะครับ เก่งเจริญนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ ไพสีทองนะครับ ขนาดท่อ 2 นิ้วนะครับ 275 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ จิ๊บจ้อยนะครับ บวกเทพสิงขรนะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 260 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 10 หวดทองนะครับผม ขนาดท่อ 3 หรือว่าบั้งไฟหมื่นนั่นเอง 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ เฒ่าซ้ำน้อยนะครับ ขนาดท่อ 3 หรือว่าบั้งไฟหมื่นนั่นเอง 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เจ้าสัวน้อยขนาดท่อ 3 นิ้วนะครับผม หรือว่าบั้งไฟหมื่นนั่นเอง 375 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ น้องจีโน่นะครับผม ขนาดท่อ 3 นิ้วนะครับผม 400 พอดีนะครับ ผ่านนะครับผม อ้าว นะครับ ผู้ใดเลือกถืกนะครับ กะหมานนะครับ บั้งไฟมีหลายกว่านี้นะครับ มีทั้งท่อนิ้วนะครับผม หกหุนก็มีนะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วก็บั้งไฟท่อ 2 นิ้วกับ 3 นิ้วนะครับ หลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเลือกเชียร์เฉพาะบางบั้งนะครับ มันก็เลยมีให้สรุปแค่นี้นะครับ เอาไปเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจในมื้อหน้านะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ